สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะครับ นักเรียนชั้น ป สาม ของเรานะครับ วันนี้มาพบกันกับวิชาการงานอาชีพนะครับ กับคุณครู Nutt Anucha อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาเจอเจอกันในคลิปที่สามแล้วว่า เพราะว่าพวกเราเรียนกันไปทั้งหมด สอง สัปดาห์แล้วนะครับ สอง คลิปแล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ คุณครูก็ได้สั่งงานไปนะครับ คืออะไรเอ่ย คือให้เราจะไปถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายรูปภาพนะครับ ในขณะที่เราทำความสะอาดรองเท้านั่นเองครับ ก็มีหลายคนนะครับส่งเข้ามาก็ดูน่ารักนะครับ ก็เป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองของเราไปอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันกับคลิปที่สามนะครับ วันนี้พวกเราจะมาเรียนเรื่องอะไรเอ่ย ทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าคนพร้อมแล้วพวกเราไปกันเลยครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนนะครับ ทำไมคุณครูถึงมาพูดถึงเรื่องการทำความสะอาดบ่อยจังเลยใช่ไหมครับ สัปดาห์ที่แล้วก็ทำความสะอาด อ่า รองเท้าใช่ไหมครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนนะครับ การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนนะครับ จะทำให้แลดูใหม่และใช้งานได้นานนะครับ ก็บางคนนะครับก็ใช้กระเป๋ามานานแล้ว แล้วบางคนนะครับซื้อมาใหม่ก็ยังไม่เคยทำความสะอาดเลย วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การทำความสะอาดกระเป๋าในชนิดต่างๆกันนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการดำเนินการทำความสะอาดตามกระบวนการทำงานดังนี้นะครับ อ่า การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนนะครับ เราก็ต้องนึกถึงวัตถุประสงค์ก่อนใช่ไหมครับ ว่าเพื่ออะไร เพื่อให้กระเป๋านักเรียนของของเรานะครับสะอาดนะครับ อย่างแรกเลยก็ศึกษาวิธีการทำความสะอาด เตรียมวัตถุ อ่า เตรียมวัสดุวัตถุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ใช่วัตถุสิ เขาเรียกว่าวัสดุและอุปกรณ์ต่างๆ เช่น หรือว่าได้แก่ ได้แก่น้ำส้มสายชู ผ้านุ่ม และยางขัด ยา เขาเรียกว่ายา ยาขัดหนัง หรือว่าเป็นน้ำยาขัด ขัดหนังนั่นเองนะครับ บางคนใช้กระเป๋าเป็นหนังใช่ไหมครับ แต่อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับ คุณครูก็ขอให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ ว่าของเรายังเด็กอยู่ ยังไม่สามารถหยิบจับอะไรที่ดูเขาเรียกว่าเป็น เช่นน้ำส้มสายชูอะไรเงี้ย มันก็มีแบบว่าเผื่อเข้าตาของเราก็เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะครับ ขอให้อยู่ในความปก ขอ ขอให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ ต่อมานะครับ ศึกษาวิธีการทำความสะอาด เตรียมวัสดุอุปกรณ์ ได้แก่แปรงขนอ่อนและผ้านุ่มนะครับ อันนี้เฉพาะเขาเรียกว่าเป็นกระเป๋าเป้นะครับ เป็นกระเป๋าผ้า ดังนั้นทั้งกระเป๋าเป้แล้วก็กระเป๋าผ้าอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าไม่ใช่กระเป๋าเป้กระเป๋าผ้า ทั้งกระเป๋าเป้ที่เป็นกระเป๋าผ้าและก็เป็นกระเป๋าที่เป็นหนัง ก็จะมีการดูแลที่แตกต่างกัน โอเคนะครับ เราไปดูวิธีการดูแลอย่างแรกคือวิธีการดูแลกระเป๋าหนังนั่นเองนะครับ ทุกคนฟังตามเลยนะครับ กระเป๋าหนังนะครับ การดูแลนะครับ การทำความสะอาดมีดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับนำสิ่งของทุกอย่างนะครับ ออกจากกระเป๋าให้หมด เช่นหนังสือ สมุดดินสออะไรที่อยู่ในกระเป๋าหนังของพวกเรานะครับ ถ้ากระเป๋ามีรอยเปื้อนเป็นจุดนะครับ ให้นำผ้านุ่มนะครับ ชุบกับน้ำส้มสายชูนะครับ เช็ดตรงรอยเปื้อนเบาๆนะครับ ในขั้นตอนนี้เราอาจจะให้ผู้ปกครองนะครับ เป็นคนทำให้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะหยิบจับไม่คล่องมือนะครับ ต่อมานะครับนำผ้าแห้งนะครับนำนำนำผ้าแห้งนะครับ เนื้อนุ่มนะครับ ชุบน้ำยา เขาเรียกว่ายาขัดหนัง ทาให้ทั่วกระเป๋าเลย ทาจนให้เขาเรียกว่าหนังเป็นเงาขึ้นเงานะครับ ส่วนมากนะครับกระเป๋าหนังเนี้ยก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้ผู้ปกครองเป็นคนดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ว่าอาจจะมีน้ำยา น้ำยาขัดหนังนะครับ ข้อควรระวังนะครับ คือเราห้ามทำกระเป๋าหนังเปียกน้ำนะครับ เพราะว่าจะทำให้หนังขึ้นราและเสื่อมคุณภาพนั่นเองครับ โอเคนะครับ กระเป๋าหนังผ่านแล้วนะครับ ต่อไปเป็นกระเป๋า กระเป๋าเป้นะครับ ที่เป็นกระเป๋าผ้า บางคนใช้กระเป๋าผ้าคุณครูก็เห็นที่โรงเรียนก็หลายคนก็นำมาที่โรงเรียนนะครับ อ่า พวกเรามาดูวิธีการทำความสะอาดกระเป๋าเป้ที่เป็นผ้ากันนะครับ อย่างแรกเลยเหมือนกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้นำสิ่งของทุกอย่างนะครับ ออกจากกระเป๋าให้หมด เช่นปากกากล่องดินสอ หรือว่ายางลบ หรือว่าขนมบางคนมีขนมด้วยนะในกระเป๋านะ ก็เอาออก เอาออกมานะครับ ต่อมาใช้แปรงขนอ่อนนะครับ ปัดฝุ่นออกให้หมด อ่า ตามภาพเลย ต่อมาใช้ผ้านะครับ ใช้ผ้านุ่มชุบน้ำบิดหมาดๆนะครับ เช็ดกระเป๋า กระเป๋าเป้ให้ทั่วทั้งใบนะครับ เสร็จ เสร็จแล้วก็สามารถเอาไปผึ่งแดดในที่มีเขาเรียกว่าลมโกรกนะครับ ลมแบบลมมีลมพัดผ่านนะครับ ต่อมาเพื่อนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการ เรียกว่ากลิ่น กลิ่นอับหรือว่าเชื้อราในกระเป๋าของพวกเรานั่นเองนะครับ แต่กระเป๋าหนังเอาไปตากแดดไม่ได้นะ <laughs> บางคนเอากระเป๋าหนังไปตากแดดไม่ได้นะ กระเป๋าหนังตากแดดคือจะทำให้กับเนื้อของเขาเรียกว่าคุณภาพของหนังกระเป๋าของเราจะเสื่อมคุณภาพนะครับ จะเป็นผ้าสามารถไปตากแดดที่เป็นลมโกรกได้ โอเคนะ โอเคนะครับ แต่บางคนชอบเขาเรียกว่าเอากระเป๋าผ้าไปซักในเครื่องซักผ้าหรือว่าซักแปรงกับน้ำเลย แบบนั้นเขาว่าทำได้ไหม ก็ทำได้นะครับ แต่จะทำให้กระเป๋าของเราเสื่อมคุณภาพ แล้วก็เขาเรียกว่าใช้งานได้น้อยลง ก็จะทำให้เราทำให้กระเป๋าของเราเสียหายนะครับ ต่อมาครับสุดท้ายนะครับ การปรับปรุงแก้ไขทำไมครูถึงพูดถึงประเด็นนี้นะครับ หากพบว่ากระเป๋าหนังยังไม่สะอาดหรือว่าไม่ขึ้นเงาอย่างเงี้ย ให้ขัดด้วยยาน้ำยานะครับ ขัดหนังอีกครั้งหนึ่งจนขึ้นเงานะครับ ส่วนกระเป๋าเป้นะครับ หากพบว่ายังไม่สะอาดก็สามารถใช้แปรงขนอ่อนนะครับ ปัดฝุ่นออกและใช้ผ้า ผ้านุ่มชุบน้ำบิดมาเช็ดจนสะอาดอีกครั้งหนึ่ง เขาเรียกว่าการทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งทำให้กระเป๋าของเรา เขาเรียกว่าสะอาด ก็กลับมาใหม่ เขาเรียกว่าทำเพื่อรอเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> เผื่อคนเผื่อเราจะได้เปิดเทอมมาเรียนกันอีกใน เขาเรียกว่าเร็วๆนี้นะครับ สรุปนะครับวันนี้เราพูดไปทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือการทำความสะอาดกระเป๋าหนังและกระเป๋าเป้นั่นเองครับ หากทุกคนมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ คุณครูก็จะมาตอบให้ แล้วก็ใครที่ยังไม่ทำงานส่งครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะสั่งส่งงานสั่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ